อัดยังเนี่ย โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับว่าเกม Roblox นะครับ เปิดแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้แล้วนะครับ ก็เปิดแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับผม เกม Roblox เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมแปลนี่ให้ดูแปลทวิตนี่เห็นไหมครับ Roblox กลับมาออนไลน์อีกครั้ง ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับความเข้าใจและการสนับสนุนของ อันนี้ผมอ่านไม่ออกนะครับ อะไรอะดิววิด บาซุกิอะไรเนี่ยครับ CEO นะครับ ของเราได้แชร์ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับการหยุดการทำงานนะครับ และขั้นตอนในการแก้ปัญหานะครับ ตอนนี้นะครับสามารถเล่นได้แล้วนะครับ ก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ตอนนี้นะ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรมาสอนเดี๋ยวผมมาสอนนะครับ อยากให้ทำอะไรเดี๋ยวผมทำให้นะครับ วันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ